ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา พูดถึงแตงโมนะครับ ซึ่งแตงโม ตามที่ ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ได้บอกว่าก็คือ ตอนต้นเล็กๆนะครับ จะต้องเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดเพื่อให้ติด ต้นละ2ยอดนะครับ ผมก็เลยได้ทำตามนะครับ ก็เด็ดยอดนะครับ แล้วก็ให้มันแตกเป็น2ยอด ตามนี้นะครับ นี่อันนี้1ยอด อันนี้1ต้นนะครับ เป็น2ต้น ก็คือมี2ยอด แต่เมื่อถึงตอนที่ติดลูกนะครับ ปรากฏว่า อีกยอดนึงเนี่ย ลูกใหญ่มีการเจริญเติบโต ส่วนอีกยอดนึงอ่ะ ลูกไม่โตนะครับ ก็อยู่เท่าเดิมนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร แต่คาดว่า น่าจะเกิดจาก อาหารอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราปลูกในกระสอบ เนี่ย ตอนนี้ ก็ มี2ต้นนะครับ ที่ว่า ทำตัดยอดและออกเป็น2ยอดนะครับ ต้นนี้1ต้นเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน เนี่ย อันนี้หนึ่งยอดนะครับ ก็ติดลูก แต่ว่าลูกไม่โต ส่วนอีกยอดนึงเนี่ย ลูกมีการเจริญเติบโตครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยมาดู ก็ อาจจะตัดสินใจที่จะตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งไป1ยอดก็ให้เหลือ ต้นละ1ลูกพอนะครับ แล้วก็ค่อยเลี้ยงให้โตต่อไป เดี๋ยวจะลองดู ส่วนต้นนี้ต้นเก่าต้นแรกนะครับ ก็ โตได้ประมาณนึง นะครับ อันนี้1ต้น มี1ลูกนะครับ ใบล่างเริ่มเหลืองแล้ว ก็เลยว่าต้นที่ว่า มี2ยอดนี้นี่ เดี๋ยววันนี้ จะทำการตัดออกนะครับ ไอ้ยอดที่มันไม่โต ก็เลยว่าตัดสินใจเดี๋ยวจะตัดออกดีกว่า นะครับ ก็ เนี่ยยอดนี้มันไม่โต มันเป็นต้นที่ ลูกไม่โตนะครับ โอเค ตัดทิ้งเลย ครับ แล้วก็ต้นนี้อีก1ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวตัดสินใจตัดทิ้งเลย เพราะว่าปลูกไปก็ ไม่โต ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่ต้นเดียว นะครับ เอาไว้แค่ลูกนี้ลูกเดียว นะครับ ต้นละลูก ส่วนต้นนี้ก็ตัดทิ้งแล้ว นะครับ ก็ มาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ อาจจะยัง ไม่ชำนาญหรือว่าอะไรสักอย่างผมก็เพิ่งจะเริ่มปลูกนะครับ เพิ่งจะเริ่มปลูกแตงโมลองหัดปลูกดู ก็ เผื่อเพื่อนท่านใดเป็นเหมือนกันครับ ที่ว่า ตัดยอดให้แตกเป็น2ยอดแล้วมีลูกลูกเดียว อีกลูกหนึ่งไม่โตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัดทิ้งไปแล้ว เพื่อที่จะ ให้อาหารไปเลี้ยงลูกได้เต็มที่นะครับ ลูกที่โต อีกต้นหนึ่งก็ ตัดออกจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยง นะครับเนี่ยลูกมันไม่โตอยู่แค่นี้ ลูกนี้ก็อยู่แค่นี้ไม่โตนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ